ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ สำหรับช่วงนี้ก็เดินทางมา ส่งงัวคุณพี่เพิ่นแต่ว่ามาพ้อของดีเมืองพุทไธสงครับพี่น้องครับ นี่ครับพอจับพอพันธุ์ รับซึ่ง ทั่วไปครับท่านใดอยากได้สายพันธุ์นี่ขนมาหาเราเนาะครับแม่นบ่ครับพี่ เอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยฮะมีลูกค้าทั้งใกล้ๆละเอียดอันนี้เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
ครับ082ครับ
082
152
152
6242
6242ซึ่งอะไรจะบาทครับพี่
เรื่อง1,100ครับ
ซึ่ง1,100
ครับก็ สามเทือบ่ติดเก่ามาใหม่อีกก็ได้
สามเทือ อ๋อโอเคครับ
ครับพุทธิสงฆ์บ้านเกษตรแม็ก
บ้านเกษตรแม็กเนาะครับนี่ครับ
ครับผม
โอ้พอพันธุ์เราแน่นอนนะครับนี่ครับ นี่ครับยืนเชิดดีสูงดีง่ายดี เดี๋ยวผมพาเมืองตัวอย่างนี่ครับงัวไอ้ควายไทย แต่ว่าลูกจับครับให้ลูกแน่นอนนี่ครับ นี่แม่ไทยครับ แม่ นี่ครับตัวลูกเพิ่น ถือว่าให้ลูกดีครับพี่น้องครับนี่ครับ ฝากไว้นะครับท่านใดอยากได้สายพันธุ์จับ นี่ครับมาหาเราได้ครับ เป็นหมู่ผมในเฟซนี่แหละครับถ้าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงหรือว่ามาบ่ถือก็โทรมาหาเราได้ครับเดี๋ยวเราสิบอกเส้นทางนะครับ ซึ่งละพันผมว่าบ่แพงนะครับ กับ ออกมาลักษณะนี้ครับนี่ครับแม่พันธุ์บานๆเรียกว่าใจลูกเกินโตครับ ผู้ใดหากาบเนื้อผู้ใดกาบเนื้อนะครับ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องครับ ระหว่างบ่ได้เสื่องมันฝืดมันฝัดผมก็เลยบ่กล้าเข้าไปถ่ายไกลถ้ามันได้เสื่องนี่อารมณ์ดีครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ